อ่าอิซาเบลล่าบอกว่า คุณกลับมาแล้ว เป็นยังไงเกี่ยวกับ ภาพวาดของฉันเออ อิซาเบลล่าบอกว่าอ่า ดูเหมือนคุณจะไม่สามารถ ติดต่อเขาได้หลังจากนั้นเลยนะ สามารถทำให้เขาวาดรูปได้ <laughs> คุณก็ได้แต่เพียงพูดสิ่งทั้งหมด ด้วยอืม อิซาเบลล่าบอกว่า ในสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ที่จะมาคิดดูเลโอนาร์โดและไมเคิลแองเจโลก็ได้ปะทะกัน ซึ่งต่างคนต่างก็ มีฝีมือ อยู่พอสมควรเลยอืม อิซาเบลล่าบอกว่าฉันก็ เป็นแฟนคลับของไมเคิลแองเจโลเหรอ นะเขาก็ เออ อาจจะไม่ใช่ อะไรนะ อัจฉริยะอัจฉริยะซะทีเดียวเหรอเออ อิซาเบลล่าบอกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานแกะสลัก จะไม่มีใครที่จะเป็นช่างแกะสลักที่จะ ต่อกรเขาได้เลย ไม่ว่าจะในอนาคตหรือต่อไป อิซาเบลล่าบอกว่าการนับถือ คนที่มีอัจฉริยะสองคนนี้จะต้อง เอ่อ ถูกจดจำไว้ เลยนะฟูฟูเออ เอาละอิซาเบลล่าบอก ฉันจะให้โอกาส อีกครั้งหนึ่งอืม โอกาสคุณ มานี่เลย เอาสิ่งนี้ไปเหรอมีอะไร คำว่านี่อ่าเจ้าของตลาดว่า อ่าคุณเรียกผมเลยครับคุณผู้หญิงเออ อิซาเบลล่าบอกนี่เป็นชายที่มาที่นี่ซึ่งไม่ได้รับ วาดการวาดรูป ที่จะประมูล ของราชวงศ์เมดิซีนะเออ โดยคนทั้งสองคนได้ สามารถช่วย ไมเคิลแองเจโลนะอืม อ่า <laughs> เขาไปช่วยไมเคิลแองเจโลเหรอไมเคิลแองเจโลเหรอครับเจ้าของตลาดบอกคุณคิดว่า ก็จะมี เรื่องสำคัญส่วนบุคคลซึ่ง จะยอมรับให้ผมช่วยไหมล่ะเออ อิซาเบลล่าบอกว่าได้โปรดดูแลมันเท่าที่คุณจะสามารถทำได้เออ และนำเขา ให้ได้มีทุกสิ่งที่เขาต้องการ ที่จะสร้าง สุดยอดของงานปั้น งานแกะสลัก <laughs> โอเค อิซาเบลล่าบอกว่า ฉันจะจ่ายให้อย่างงามเลย แล้วก็ฉันจะยืนยันอีกครั้งว่า ไม่ว่าอะไรที่เจ้าช่วย ไมเคิลเอนเจโลเออ ถ้าไมเคิลเอนเจโล ทำรูปปั้นเดวิดสำเร็จ โดยไม่ได้ โดยมีเอ่อได้รับ การชมที่ดี หรือไม่แม้แต่คุณ จะได้รับรางวัลเออ ก็คือหมายความว่าอาจจะต้องช่วยเขาประสบความสำเร็จให้ได้นะครับถึงได้รางวัลเออ เอาละ จะมีเขาของตลาดมาด้วยเนี่ยได้โปรดช่วยผมด้วยกัปตัน ผมต้องการเอ่อได้รับ การ ตอบแทนตามที่สัญญาไว้ กับมาชิเนสเอ่อ เจ้าของตลาดว่า จำนวนเงินที่จะได้นี้ ก็เอ่อราชวงศ์มาชิสก็จะเป็นหนึ่งใน การร่วมธุรกิจ ที่มีความสำคัญเป็นลูกค้าที่สำคัญเลย และผมก็จะได้ ผมก็จะตกอยู่ในปัญหาถ้า เราสูญเสียความเชื่อถือนี้อืม เจ้าของตลาดว่าไมเคิลเจโรได้รู้จากว่า ก็เป็นคนที่ เอ่ออาจจะมีความเป็นส่วนตัวสูงได้โปรดช่วยผมด้วยนะครับเออ เจ้าของตลาดว่าเราไป ดูว่า อ่าสิ่งที่เขากำลังสถานที่เขาทำอย่างแรกเลยอืม เราต้องไปที่เมืองปิซ่าครับ เราเดินทางมาถึงเมืองปิซ่าอีกครั้งนะครับ ไปช่วยไมเคิลเองเจโล ทำงานให้สำเร็จ ไปสำนักงานสำนักงานเมือง ปิซ่า ไมเคิลเองเจโล เอ่อที่ที่ทำงานของไมเคิลเองเจโลที่เมืองฟลอเรนซ์เออ เจ้าของตลาดว่า โอ้ โลกของฉันนี่มันงานที่น่ามหัศจรรย์เลยเออดูรูป เออเจ้าของตลาดว่า คุณก็ได้ทำงานศิลปะที่มีคุณค่า เรียกว่าเป็นอัจฉริยะเลยนะ ไม่เพียงแต่คุณมี ความสามารถทางด้านการปั้นแต่คุณยังมีความสามารถในการ วาดได้อย่างดีด้วยอืม <laughs> โอ้โหนี่คือรูป รูปเล็กๆนะครับเป็นวงๆนี่นะเออ ทุกคนออกไป <laughs> คุณเอนเจโลบอก เอา อ่า คนที่ทำงานด้วยเหรอ บอกว่า เรา ก็ไม่เพียงพอที่จะมีสิ่งนี้ พวกเราจะต้องเรียนรู้ สถานบางสถานที่อย่างอื่นนะครับเออ ผู้คนได้ผู้ซึ่งปรากฏ ใน ที่ช่วยเหลือนะครับ แล้วก็ได้ออกมาจาก สถานที่ทำงานของไมเคิลเจโลนะเออ เจ้าพวกโง่เนี่ย โมโหแล้วเนี่ยไมเคิลเจโลบอก เจ้า คาดหวังที่จะสร้างงานศิลปะ ด้วยทัศนคติอย่างนี้นะเออ ใครคือ คนที่มา มาเจาะแจ๊ะอะไรกับ สถานที่ทำงานอย่างนี้เนี่ยเออเสียงดังเลย เจ้าของตลาดว่า เราเรา ถูกส่งมาจาก อิซาเบลเอ่ออิซาเบลล่าเอเนสครับ เพื่อนเจอเราบอกอะ มาชิเนต ของมัชชิลเหรอเออ ไมเคิลจะรู้จักด้วย สุภาพสตรีที่ นำส่งมาจะได้มีความช่วยเหลือที่ยิ่งใหญ่นะเออ ไมเคิลเอเจโลว่า แล้ว อะไรที่ฉันจะช่วยคุณได้เออไมเคิลเจโลบอกอย่างอย่างไรก็ตาม ฉันกำลังทำงานสลักรูปปั้นของเดวิด ซึ่งมันก็มีความยากสำหรับฉัน แล้วที่จะ รับ quest ของหลอนอยู่นะเออก็มีงานอยู่นะ ไมเคิลเจโลบอกว่า นี่ก็จะเป็น งานแกะสลักของคิง อิสเรียเดวิดอ๋อเป็นกษัตริย์เดวิดเหรอ <laughs> เออเราก็ไม่รู้เรื่องนะเออโอเค ตามนี้ครับเออ ไมเคิลเจโลบอกว่า สถานการณ์ตอนนี้ก็แกะสลัก จาก หินอ่อนขนาดยักษ์เออ ดังนั้นฉันก็ไม่สามารถ คุยอะไรได้มากนะตอนนี้เออ งานเยอะงานเยอะรูปปั้นใหญ่ด้วย เจ้าของตลาดว่าฮ่า สิ่งที่ยิ่งใหญ่ก็ปรากฏได้ดีในสถานะของคุณตอนนี้ครับ เจ้าของตลาดว่า หล่อนก็หวังว่า จะได้ช่วยงานของคุณ ตอนจริงจะเป็นไปได้ครับเออ เคเจโรบอก อ๋อหล่อนที่จะสนับสนุนงานของฉัน ในการปั้นรูปอ่ากษระเดวิดเหรอดีเลย ฉันก็พอใจที่จะรับคำร้องขอนะ คำช่วยเหลือนะแต่ ฉันก็ไม่รู้ว่ามีอะไรจะต้องช่วยจริงๆ <laughs> ก็ต้องทำด้วยตัวเอง เออเจ้าของตลาดว่าไม่ ถ้าอย่างนั้นเออจุดๆเจ้าของตลาดว่า งั้นผมมี นั้น ผมสามารถที่จะดูรูปปั้นเดวิด สักคู่หนึ่งได้ไหมครับเออ เอามาเคยเจอบอกว่าฉันไม่สามารถแสดงให้เจ้าเห็น งานที่ไม่สำเร็จหรอกเออ เจ้าของตลาดว่าผมต้องการ จะได้บอกกับ ท่านหญิงสำหรับสถานะตอนนี้ ได้โปรดอนุญาตผมสักครู่นะครับเออ แล้วก็ พ่อค้าก็ได้ วิ่งเข้าไปที่ สถานที่ทำงานเออ <laughs> ไมเคิลแองเจโลช่างเป็น พฤติกรรมหยาบคายอย่างนี้ <laughs> ไมเคิลแองเจโลว่าฉัน ก็ได้เพียง ปล่อยให้มันเกิดขึ้นนะเพราะว่า คงก็เป็นความประสงค์ของ มาชิเนสนะเอาละตอนนี้ออกไปได้แล้ว <laughs> ว่าไงเนี่ย เจ้าของตลาดว่าดูกัปตัน ฉันก็ได้ เอ่อ กิมเพชรบอกว่า เค้าโครงของรูปสลักเดวิดแล้วเออ ก็ของตลาดว่า สิ่งที่มันปรากฏมันก็เป็น ชายหนุ่มรูปงามเลยเออ และอาจจะเป็น ส่วนหนึ่งซึ่งอยู่ปรากฏ เป็นข้อเท็จจริงตรงนี้เออบนใบหน้าเออ ใบหน้าเหรออาลีว่าอืม ฉันจะบอกคุณเออเจ้าของตลาดบอก ถ้ามันนำไปสู่ ชายหนุ่ม หล่อเหลา เขาก็บอกได้ว่า พวกเราได้ช่วยเขา ในการทำรูปปั้นเดวิด <laughs> แล้วเราจะได้เห็นจุดๆๆเอออาลีว่า เจ้าของตลาดว่าอ่า อันนี้ฉันก็ได้ละฉันจะบอกคุณนะ เรารีบไปกันเถอะเอายังไงดูนี่ดูหน่อยนะครับไปที่โรงแรมครับลงเมืองปิซ่า เออ เอาเจ้าของตลาดว่า ถ้าคุณได้ ค้นหา อ่า ยังแมนเหรอที่รูปร่างกำยำ นั่นก็จะเป็นส่วนหนึ่ง ที่จะอยู่ที่บาร์อ่า ร้านเหล้า <laughs> ร้านนะ ร้านในโรงแรมนี่แหละที่ดื่มกิน กับสาวสาวสาวเอ่อ woman <laughs> เจ้าของตลาดว่านั้นเราไปดูว่า จะมีใครที่ดีที่สุดจะจะเป็นคนที่เหมาะกับรูปร่างลักษณะนั้นอ่าให้ไปเป็นแบบมานะจะช่วยเป็นแบบครับหาคน ชายหนุ่ม แมนแมนเอ่อ smart smart หน่อย เจอป่ะเนี่ยหนึ่งชั่วโมงต่อมาจุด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  เฮ้ย ใครเนี่ย แอนเดส จิเมนี่ไม่เคยเจอนะครับโอ้ถือปืนอันเบลเลอร์เลย ปืนอะไรเนี่ย สมัยนั้นมีปืน เทอะทะใหญ่เบ้อเร่ออยู่ครับ อ่าอะไรวะ <laughs> ปืน <laughs> ปืนลูกซองอ่ะเออนี่ก็ใช้มือเดียวยิงด้วยนะเนี่ยปืนใหญ่มากๆเลย แอนเดียนะแอนเดียไม่เคยเจอไม่เคยเจอไอ้หล่อดีอืม อารีว่า ถ้าเป็นรูปร่างแบบนี้ จะเหมาะจะเป็นรูปปั้นของเดวิดหรือเปล่าอืมจุดจุดจุด เจ้าของตลาดว่าฮ่า เราได้พบเขาแล้ว <laughs> เราพบ ว่า สิ่งที่เราตามหาอยู่ <laughs> เฮ้ย ไอ้นี่เขาเป็น mage ที่ออกมานานแล้วนะครับอ่าก็ ไม่รู้จะวนกลับมาเมื่อไหร่เป็น superior mage เป็นด้าน สุดหล่อเลยชื่อ ฮโคโบ อ่าฮโคโบบอกว่ามา ฉันก็เป็นคนค่อนข้างยุ่งเลยคุณก็รู้นะเออ เอออาลีจุดสงสัยละ ฮะดูสิ ดูผมจะ ไม่ได้เป็นเพียงคนเดียวแล้วนะดู ที่จมูกเขาดิอ่าดูที่ตาดูที่ปากเขาดิ <laughs> ดูหมดเลย เจ้าของตลาดว่า ช่างเป็น เออชายหนุ่มรูปงามเลยที่ โอ้แบบโบราณเลยนะเนี่ยจะต้องเหมือนแบบนี้แน่นอนเลย โอ้สมบูรณ์แบบที่จะ เป็นแบบในการปั้นเลยเออ อาโคโบว่าหมัวฮ่อฮ่อ เจ้าตาแหลนะ <laughs> ดู ใช้หวีเปยเสยผมอยู่เลย อาลีจุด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 เออ ถ้าเจ้าสนใจจริงๆฉันจะสนับสนุน บอกให้ว่าคงไม่มีใครอื่นที่มีทางเลือกแล้ว ฉันคือฮากาโบ จะเป็นแบบให้เจ้าเอง <laughs> โอเค เจ้าของตลาดว่าดีเลยนั้นเรากลับไปที่ นำนำกลับไปที่ไมเคิลแองเจโลกันเออ โอ้โห ไปที่เมืองปิซ่าครับอ่าที่สำนักงานเมือง ไมเคิลเองเจโลเวิร์กช็อปที่เมืองฟลอเรนซ์ <laughs> โอเค ที่ทำงานนะ ไมเคิลเองเจโลบอกว่า ฮะ อะไรเจ้ากลับมาในเวลานี้เนี่ยเออ เจ้าของตลาดบอกว่าคุณคงไม่เชื่อแล้วผมจะมี อะไรที่จะเป็นแบบให้รูปปั้นของ เดวิดครับ ดังนั้นผมก็เลยนำ นายแบบซึ่ง smart man ใบหน้า ตรงกับรูปปั้นเดวิดเลยครับเออ โอโคโบมาละ เอาละ ใช้ที่เจ้าว่านี่เป็นความจริงนะ นี่ ชายหนุ่มแมนซัม <laughs> จะได้อยู่ตรงหน้านี้แล้วก็เอาละ จะได้ใช้รูปปั้นเป็น โดยแบบของฉันเออ บอกโบว่าฮ่าฮ่าฮ่า แล้วมันจะเป็นไงถ้า ฉันจะ โด่งดังขึ้นมามากขึ้น <laughs> ไมเคิลเจโลว่าโอ้นั่นคงจะไม่สามารถจุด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 เอาไม่เอาเนี่ย ฮะ ใช้ได้ไหมครับอารีว่า เจ้าของตลาดฮ่าฮ่าแล้วคุณคิดว่ายังไงล่ะ <laughs> ผมก็จะรู้ว่าดู ถึงมันไม่มีจุดตำหนิบนใบหน้าเขา แล้วเป็นใบหน้าที่ฉันต้องการเออ อะไรนะ อะไรที่เจ้าว่านะ unstable เอาไม่ นิ่งพอเหรอ อ้าว <laughs> ไม่นิ่งพอไม่นิ่งพอไม่ไม่ดีพออ่าโอเคโอเค ไม่เคยเจอว่า นี่ ใบหน้าที่ สมบูรณ์แบบจะต้องเป็นแบบ สำหรับความพึงพอใจของฉันเออที่ฉันปรากฏ ที่ฉันรู้ ด้วยใบหน้าที่สมบูรณ์แบบ ในการทำเออ ดาวดี้ พาสเตอร์สเตตัสเออก็คือรูปปั้นแบบนะผมว่านะเออผมว่านะ อะไรนะอะไรแย่จังเลย <laughs> เออแสดงว่ายังใช้ไม่ได้ครับ <laughs> เออ เขาบอกว่า เจ้าเหมือนกับดูถูก เจ้า ความจริงซึ่งเป็นอย่างนี้เนี่ย ฉันจะไม่ลืมสิ่งนี้เลย <laughs> เออโอเคฮอกโบก็ผลักประตูออกไปแล้วก็อย่างรวดเร็วเลยอ่าตบเอาเลย อ่า เจ้าของตลาดเอาผิดคนมาแล้ว เออเรามานึกดูอีกที คนต้นแบบของคุณเนี่ยฉันหมายถึงฮอกโบ เอ้าสถานที่คุณไปไหนเนี่ยเออไปซะแล้ว ไมเคิลเจโรว่าฮ่า อย่ามายุ่งกับฉันอีกนะออกไปจากที่นี่เลย <laughs> เออไมเคิลเจโร เรามาคิดดูอีกนะบางทีใบหน้านี้ก็คงจะไม่ใช่ จุดสำคัญละเออ ดังนั้นอาลีว่า เรามาคิดอีกที รูปอ่า รูปร่างของรูปปั้นเดวิด ก็มีเสื้อคลุมอยู่ร่างกาย นี่อาจจะเป็นส่วนสำคัญเออต้องไม่เอาใบหน้าเอารูปร่างนะ หลังจากนั้นทั้งหมดความจริงความงามของรูปปั้นนี้ มันเป็นด้านของ เอ่อสรีระ คุณเห็นด้วยไหมเออ เจ้าของตลาดนั้นหา ชายที่มี สรีระงดงามเออ เจ้าของตลาดว่าคงไม่มีใครที่จะมีสรีระงดงาม อยู่ที่นี่นั้นไปที่เมืองจีนัวกัน โอเคครับเราต้องไปที่โรงแรมเมืองจีนัวครับ